สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสองตัวล่างลาวพัฒนานะคะ งวดนี้เข้าตัวกลับนะคะ ออกที่เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสาม สามเก้าเนาะ ก็เข้าตัวกลับนะคะ แต่ตัวเน้นไม่เข้านะคะ แอดเน้นให้สี่เก้ากับสี่แปดไม่เข้าเนาะ แอดเน้นเลขสี่นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดใครเล่นทั้งหมดนะคะ กลับด้วย เพราะแอดบอกว่าให้กลับด้วยก็ จะถูกนะคะ เอามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปของงวดที่สิบเอ็ดนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งกันนะคะ ของล่างเนาะ มันมีทั้งหมด มีทั้งหมดสามสูตรนะคะ มันไม่ได้เข้าตรงนะคะ แต่มันเข้าตัวเด่นอย่างละสูตรเนาะ อย่างงวดเนี้ย สูตรล่างนะคะ อันเนี้ยสูตรนี้นะคะ เป็นงวดที่ สิบสองเนาะ งวดนี้งวดที่สิบสองนะคะ มันชนตัวเด่นหกกับเจ็ด แอดก็ไปเน้นเลขเก้า กับแปด มันดันมา เจ็ดสามนะคะ อ่ามาดูของงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ใช้หลักพันกับหลักสิบนะคะ บวกกันก็จะได้ อันนี้ไม่มี ไม่มีลบนะคะ ก็จะได้บวกตรงตัวเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็เอาแปดคูณสี่ แปด สี่ สามสิบสองนะคะ ก็ สามสิบสองเนาะ สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะคะ เพราะว่าตัวชนมันชนแค่สองตัวเองนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวค่อยเอาไปเทียบกับสูตรอื่นนะคะ อันนี้สูตรที่หนึ่งเนาะ มาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง สูตรนี้งวดที่สิบสองนะคะ ชนที่ อันนี้มันชนสี่ตัวที่แอดตัดเอามาแค่สอง สาม สี่นะคะ ห้าไม่เอาเพราะมันไม่มีชนตัวเด่นนะคะ มันเข้าที่เจ็ดสามนะคะ อันนี้ก็ถือว่า ผิดเนาะ เพราะว่าชนแต่ตัวเด่นนะคะ มันไม่ได้เข้าตัวตรง เอามาดู งวดที่สิบสองนะคะ สูตรนี้เข้ามาสิบสองงวด ถูก ห้างวดนะคะ อันนี้ถือว่าผิดเยอะนะคะ แต่แอดว่าใช้เทียบเป็นตัวเด่นได้นะคะ เอามาดูงวดที่สิบสองนะคะ เดี๋ยวนะ สองเจ็ดแปด สองสี่ สองสี่ห้าหก สูตรนี้ตอนแรกมันเป็นบวกสองนะคะ x บวกสองบวกหนึ่ง แอดปรับมาเป็น x บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ มันก็จะได้เท่านี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เอ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ สามบวกสามก็ได้หกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เอาแปดคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหกนะคะ ก็หก เจ็ด แปด เก้า คือในเนี้ยมันมาหนึ่งตัวแน่นอน อ่ะมาดูสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามนี้ให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะคะ เดินมาแล้วทั้งหมด สิบสองงวดนะคะ อ่าก็มีเข้ามีหลุดเข้าบนเข้าล่างนะคะ เพราะสูตรนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ไว้สรุปอีกทีนะคะอ่ามาดูนะคะ สูตรนี้ สูตรนี้ก็บวกตายตัวเหมือนกันนะคะ ก็ สามบวกเก้าก็ได้สองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ เจ็ดบวกเก้าเนาะ อ่ะ เจ็ดบวกเก้านะคะ ก็จะได้ หก เจ็ด แปด เก้า ก็จะได้ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เมื่อกี้สูตรที่สองชนกันที่หกเจ็ดแปด เอามันมาตรงนี้ตรงเลยนะคะ หกเจ็ดแปดเก้า แล้วสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งชนกันที่สองกับสาม สูตรนี้นะคะ อันนี้ชนกันที่หกกับเจ็ดเข้าเจ็ดสาม สูตรนี้ชนกันที่สองกับสาม สองกับสามก็จะเน้นที่ เน้นที่สองแถวนี้นะคะ สองกับสาม เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ อันนี้คือสูตรที่เน้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยมันชนสูตรที่สองนะคะ ส่วนสูตรแรกมันชนที่หลักสิบ สองกับสามนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้สองกับสาม แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้านี่เดี๋ยวแอดไปหาให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีเนาะ อ่ะแอดก็ขอจบคลิป สองตัวล่างไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ